ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ กับการก้าวข้ามขีดจำกัด กับความมุ่งมั่นที่ไม่มีที่สิ้นสุด สู่ชัยชนะแห่งความภาคเพียร สู่การเป็นงานวิ่งมาราธอนไนท์รันระดับเหรียญทองหนึ่งเดียวของโลก และยังคงก้าวต่อสู่ปีที่ เก้า อย่างภาคภูมิ บุรีรัมย์มาราธอน สองพันยี่สิบห้า Presented by น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง งานวิ่งมาราธอนไนท์รันระดับเหรียญทองหนึ่งเดียวของโลก ด้วยฝีมือของคนตัวเล็กหัวใจใหญ่ ด้วยน้ำจิตน้ำใจของชาวบุรีรัมย์กับ race course ที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร เริ่มต้นและเข้าเส้นชัยในสองสนามแข่งมาตรฐานระดับโลก สตาร์ทจากสนามแข่งรถช้าง International Circuit สนามมาตรฐานการจัด MotoGP ดีกรีระดับสูงสุดของโลก สู่เส้นชัย สนามฟุตบอล ช้างอารีนา FIFA World Standard กับ สาม ความร่วมมือของภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน
ทั้งหมดมันสำเร็จด้วยคนตัวเล็กๆแต่หัวใจใหญ่ปรบมือให้กับตัวเองครับที่ได้สร้างบ้านสร้างเมืองครับ
ด้วยสี่ระยะการวิ่งที่ต้อนรับนักวิ่งทุกเพศทุกวัย มาราธอน ฮาฟมาราธอน มินิมาราธอน fun run และได้รับการการันตีมาตรฐานจาก ห้า องค์กรระดับสากลจำนวนกองเชียร์ชาวจังหวัดบุรีรัมย์และผู้ติดตามนักวิ่งมากถึง หกหมื่น คนต่อปี พร้อมจัดเต็มแสงสีเสียงสร้างความสนุกสนานตลอดเส้นทางวิ่ง จนได้รับขนานนามว่าเทศกาลดนตรีที่มีความยาว สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร กับเส้นทางวิ่งผ่าน เจ็ด แลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดบุรีรัมย์ ความสำเร็จของการจัดงานในปีที่ผ่านมาสามารถสร้างเงินหมุนเวียนทางเศรษฐกิจให้กับประเทศกว่า แปดร้อย ล้านบาท สร้างงานสร้างอาชีพให้แก่พี่น้องชาวบุรีรัมย์และจังหวัดใกล้เคียง ทำให้จังหวัดบุรีรัมย์กลายเป็นหมุดหมายใหม่ที่อยู่ในหัวใจนักวิ่งทั่วโลก ทุกความฝันเริ่มต้นจากความกล้าที่จะลงมือทำ ทุกการเดินทางมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่รออยู่ ทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆไปสู่ก้าวที่ยิ่งใหญ่เสมอ มาก้าวเข้าสู่ปีที่เก้าอย่างภาคภูมิใจไปด้วยกัน Your Ultimate Destination สวรรค์ของนักวิ่ง แล้วพบกัน บุรีรัมย์มาราธอน สองพันยี่สิบห้า Presented by น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง ยี่สิบห้า มกราคม สองพันยี่สิบห้า
สวรรค์ของนักวิ่งที่บุรีรัมย์มาราธอนนั้นก็คือว่าทุกท่านที่มาร่วมรายการการแข่งขันบุรีรัมย์มาราธอนนั้นจะมีแต่ความสุขที่สุดนะครับ เช่นเส้นทางการแข่งขันตลอด สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตรนั้นเนี่ยจะเต็มไปด้วยบรรยากาศของ แหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวจะจะใช้ตลอดเส้นทางนะครับ ไม่ว่าจะผ่านไปที่ ห้วยจระเข้มากที่มีมุมทัศนียภาพที่สวยงามที่สุด ผ่านไปที่เขากระโดงนะครับ แหล่งภูเขาไฟพันปีของจังหวัดบุรีรัมย์ของเรา แล้วก็โดยเฉพาะเมื่อนักวิ่งวิ่งไนท์รันผ่านไปที่อนุสาวรีย์รัชกาลที่หนึ่ง ตรงนั้นจะมีการประดับประดาไปด้วยไฟ ยามค่ำคืนนะครับ จะสวยงามที่สุด โดยเฉพาะสีสันอีกอันหนึ่งที่ถือเป็นสวรรค์ของบุรีรัมย์มาราธอนก็คือกองเชียร์ตลอดทั้งเส้นทาง สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร ปีนี้เราเตรียมกองเชียร์ไว้ไม่น้อยกว่า สองหมื่นห้าพัน คนครับ กองเชียร์ทั้ง สี่สิบสอง จุดนะครับ สี่สิบสอง จุด แล้วก็ในส่วนของไฮไลท์ในแต่ละจุดนั้นก็ ก็จะมีการแต่งกายในหลากหลายสีสัน แล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของความมีน้ำใจความเป็นกันเอง ที่นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับกองเชียร์ของคนบุรีรัมย์ตรงนี้นะครับ จะถือว่าเป็นสวรรค์ที่สุดของการแข่งขันมาราธอนที่ทั่วโลกก็หาไม่เจอครับ นี่คือสวรรค์ของบุรีรัมย์มาราธอนของนักของนักแข่งอย่างแท้จริงครับ
แน่นอนเราก็ยังคงเก็บมาตรฐานเดิมในเชิงของอ่าทั้งอาหารทั้งแสงทั้งเสียง ทั้งความพร้อมของจังหวัด ทั้งความพร้อมของอ่าฝั่งผู้จัดฝั่งผมอะไรอย่างเงี้ยครับเอ่อที่มีเพิ่มเติมมาก็อาจจะได้ทราบถ้าได้อ่าชมงานแถลงข่าวเรื่องอ่า การการเปลี่ยน ใช้คำว่าการเปลี่ยนทิศทางในการเราจัดการแข่งขันนี้ โฟกัสสำหรับ นักวิ่งไทย นักวิ่งไทยในประเทศมากกว่าดึงดูดนานาชาติเข้ามาแล้วกันครับ อย่างที่คุณพ่อท่านประธานได้แจ้งไว้ก็มีกิมมิคใหม่ในเชิงของนักวิ่งคนไหนที่ท่านไหนที่ได้วิ่งจบระยะฟูลมาราธอนมีสิทธิ์ได้ลุ้นลอตโต้ไปถ้าสามารถสมัครได้ไปเราสนับสนุนไป แข่งขันต่างประเทศที่โตเกียวมาราธอนนะครับหรือว่านักวิ่งหลายๆระยะที่จบก็จะมีเซตรางวัลไว้ห้าสิบรางวัลต่อระยะในการได้เงินรางวัลสด ที่เราพยายามทำก็คือเราอยากผลักดัน นักวิ่งนักวิ่งไทยครับวงการไทยให้มันเดินให้มันโต ก็เต็มที่ครับหวังว่านักวิ่งทุกคนที่มาจะได้ สนุกทั้งการวิ่งและทั้งสนุกในการเที่ยวจังหวัดและได้ของที่ระลึกได้อะไรความทรงจำอะไรใหม่ๆกลับไปกับกลับตัวเองไปบอกคนอื่นต่อด้วยครับก็ ฝั่งผมก็ work in progress เสมอครับพยายามพัฒนารายการให้ทุกคนได้มีความสุขมากขึ้นมีอะไรใหม่ๆมากขึ้นแต่ว่าก็ เต็มที่ครับก็หวังว่าหวังว่าได้เจอหน้าใหม่ๆและหน้าเดิมครับบุรีรัมย์พร้อมต้อนรับเสมอครับครับก็ฝากเชิญชวนทุกคนแล้วกันครับ ทั้งสายวิ่งมาวิ่งได้ถ้าถ้าไม่อยากวิ่งก็อาจจะมาเชียร์เพื่อนอาหารเราอร่อยเรามีแหล่งท่องเที่ยวเยอะ อากาศดีด้วยช่วงนั้นครับแล้วก็ผมเชื่อว่ายิ่งเป็น night run Gold Label เดียวในโลกไม่น่ามีที่ไหนที่หาบรรยากาศแบบนี้ได้ผมว่าอย่างน้อยมาสักครั้งก็ดีครับ ไม่ชอบอะไรก็เหลือผิดเหลือมีอะไรให้ปรับปรุงฝากบอกพวกผมได้เราจะได้ทำให้จังหวัดเราน่าอยู่น่าเที่ยวเพิ่มด้วยครับก็ขอบคุณครับหวังว่าได้เจอทุกท่าน มกราที่ยี่สิบห้าครับ